K K K I S S A Z A C
S A Z A
S A Z A Channel นะครับวันนี้มาพบกับไมค์ครับ สังเกตนะครับมีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ บ้านผมนะครับ
ได้ที่
เออบ้านผมก็มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะแยะเลยนะครับ เออ
เราเอาของก่อนนี้
ก็ตกทุกทีเลยเอ้ย
ผมว่าส่ง
เวลาเวลาอยากแคสเกมมันจะขึ้นมันจะขึ้นบันไดไม่ค่อยได้อะ ต้องทำให้ดีนะป๊าดมันขึ้นครับ นะครับนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นได้แล้วเย้ นะครับ ผมก็จะไปเอาของก่อนนะครับ สังเกตนะคะว่าผมมีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ อุ้ยเดี๋ยวตก เรื่องนอกเลยนะครับก็ไม่ต้องเราไม่ต่อไป ผมพอไว้เยอะเลยนะครับ
เออ แต่ไม่พูดแล้ว
นี่นะครับต้องไปทำต้องไปหานี่นะครับอะไรนะครับ ต้องหาอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องมาขุดไร่เก่าไทยนะครับอ่าไม่ใช่นั่นมันเรื่องโดเรมอนแล้ว ไอ้ปอไป ไปแล้วครับ ตามนิสัยของผมนะครับมานี่ครับผม ปรับลงครับ เอปรับ แต่ผมไม่หาทอชที่ไหนนะครับ อ่าก็ไปแล้วไป ขุดแร่เกาไทยเหมือนเดิมอ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ แต่ไม่ครับผมจะขุดไปทำอะไรนะ จะไปขุดสร้างบ้านเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้อะครับ
ผมตกแล้ว
เอ้ย ป๊อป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  เก้าสิบเก้าอันนะครับไปทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนต่อนะครับ
แต่ว่า ว่า ลาปิสนะครับก็คือลาปิส
ก็ เราจะมาครับอะไรกันดีนะ เนี่ยผมอยากได้อะไรธนูติ อ๋อ ฝนตก อ๋อนะครับก็นะ
ลาปิส
วันนี้
ลาปิส
วันนี้เดี๋ยวพวกนี้อาจจะมาตัดหน้าทำลายป่ากันนะครับ
ลาปิส นะครับ
วันที่เริ่มตกแล้วผมว่าเดี๋ยว
โอ้
ผมอยู่แต่บ้านผมดีกว่านะ
ก่อนก็เหล็กนี่หลายก้อนอยู่
ยังไม่
ผมจะ ตอนนั้นผม
เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวเช้าก่อน
ผม แพ็คผมซื้อของเยอะอยู่ แต่พอผมแพ้
แล้วผมไอ้นี่ก่อน
มันไม่เป็นของอะไรเลย
เดี๋ยวถ้ามันมืด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ เอ้ยเดี๋ยวพี่นาที
ตอน
ตอนเช้าผมจะมาแข่งกันต่อนะครับ
ตอนตอนที่อยู่นี่ค่ะ ผมบอกว่า
ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไป
ผมก็
หาอะไรเล่นก่อนตรงนี้นะแต่ไม่ออกแต่จะไม่หยุดแคสเพียงเท่านี้นะครับ
เนี่ยครับมันบั๊ก แสงกระพริบกระพริบ
โอ้ยไป
ผมไม่แน่ใจว่าคืออยู่ที่ไหนเลย
ผมต้องนั่งชมวิวนะครับโอ้สวยงามมาดูพระอาทิตย์ดูดวงอาทิตย์ตกกันนะครับ
ปิด
สวยเนาะ ค่อยๆตกค่อยๆตกค่อยๆตก ไก่เออ ได้ได้
เออ
เฮ้ยไก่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 ทำไมไก่มันตัวใหญ่ๆ
แต่ว่า
จะตกแล้วจะตกแล้วจะได้นอนแล้วไปนอนดีกว่านะ
มันบั๊กมันเหมือน
นอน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 
ต้องหลอกนิดนึงขอโทษครับ
โอ้อากาศแจ่มใสไปตัดไม้ทำลายป่าดีกว่า ไปนะครับ
นี่ นี่
กวานกวาน
นี่
โอ้ผมตีกวานไปอ๋อ นี่ไงกวาน
เลย ใส่
น่าสงสัยอะไรมาครับ
แต่มันบั๊ก
หาง่าย
แต่บั๊กนี้สวยค่ะ
ๆใช้ไม่มือก่อนผมก็ใช้นี่นะ
เออ ไม่ เราไม่อยากไปที่ไหนทั้งนั้น
ครับอุ้ย ขวานไม้นะครับอุ้ยขวานไม้คืออะไรนะครับผมก็อยากเอา
อืม ผมเริ่มดูเขาจะตัด
ก็คือกวานไม้ครับ
หมูนะคะ
นี่ผมใช้ผมใช้กวานเหล็กแล้วนะครับ
หลังผมจะฆ่าหมูไว้ก่อน
ไปเลย
เดี๋ยว
มาตัดไม้ทำลายป่ากันนะครับ
หมูมันร่วง
อืม โอ้ย ปิดหมดซอมบี้ไปใหญ่ นี่อ๋อน้ำแค่เนี้ย แค่เนี้ย ดูนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ต้นไม่เยอะมีไม้แค่เนี้ย
สอง ทำการลงก็ได้
นี่ ไงไก่ที่ผมเจอเมื่อคืนแต่ผมจะไม่เอานะครับ
เป็น
ผมไม่อยากฆ่าสัตว์
เออเรา
จริตเราไม่ใช้
เออ ก็ ไม่ใช่ จะแอบสำรวจที่สูง
แล้วกวาดแล้วกวาดแล้วก็ทำ
ยากมากเลย
มาแค่เนี้ย
ขอนะครับ
โอ้โห เวียนมามาเอาแล้วไง รีบกลับบ้านแล้ว
แนะนำแต่ที่สุด
โอ้ยลูค้าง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 
ฉัน
นะครับ ไปขึ้นขึ้นขึ้น และ
อืม
ไป ปิด ไม่น่าเลย เอา
ยังไม่มีใครมาเลย
ก่อนได้แค่ เอามามัน
ไปทำสิ
มันไม่แค่เนี้ยเออ เนี่ยเนี่ย
ก็อยู่ทางลัด ทางทางลัดเสร็จแล้วก็หายไปด้วย
อ่ะไม่ใช่
ไม่แน่ใจว่าผมใส่
อ๋อฝนรั่วเอาแล้ว
ขอโทษค่ะ
ฝนตกนะครับ
ที่อาจารย์บอกให้ผมสอนสอนใน TikTok ก็ขอทำครับ ผมจะได้สอน
อืม เดี๋ยวมาที่เหลือยี่สิบสองอันผมจะมา
เออ ไม่รู้ว่าใช่ย้ายผม
อืม
สอน ทำ intro ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่ผมทำคือ intro ในโทรศัพท์นะครับผมทำในโทรศัพท์ ผมไม่ได้ทำ
ฝนนะฝนตกไอ อืม อืม
ผมไม่ได้ทำในคอมเสร็จแล้วแบบอัพโหลดในคอมนะครับอันนี้ผมทำในโทรศัพท์อัพโหลดในโทรศัพท์เหมือนกัน
อ่านะครับ
แค่นี้
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ ก็มา
ที่ผมบอกครับ
ก็มาดูกันนะครับว่าไม้นี่จะทำครับอะไรได้มั่ง
ผมเป็นที่ที่ มัน ภาพมันวางไว้
โอ้ครับแค่เนี้ยอืม อืมโอ้โห ครับง่ายจังเนาะ
แนะนำชื่อ S
อืมนะครับ
ดับเบิล
เออ แป๊บนึงนะ เอ๊ะใช่ดิ กดเผลอกดไปกดเลยนี่ ผมจะ ทำอะไรดีนะครับ สี หนังสือ เนี่ยสีสามไม่มีใช่ไหม โอ้มันไม่จำเป็นหรอก มันไม่จำเป็นอยู่ดีไม่จะทำไมจะ
อืม
ต้องมาต่อเติมบ้านดีกว่านะครับ อือฮึค่ะ ฝนตกหนักแล้วเนี่ย
ได้
โดได้โด อืมตกหนักอุ้ยเรือผมอยู่ฝั่งนู้นผมไม่เอามาเลย เนื้อเนื้อเว้ย
โอ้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 
นะครับ แต่ไม่รู้มืดหรือยังผมจะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ฝนตกอะดิ อืม อ๋อถ้าฝนตกนะผมไม่ชอบเดินเนี่ยอ๋อมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วครับ ผมนอนได้แล้ว
โดยเฉพาะ
โอ้ย
ของนี้ ของ
มืดแล้วไม่บอกเลย
ติดคอเป็นนะ
นะครับ อืมหนึ่งสองเอานะครับ อ๋อเช้าแล้ว โอ้ผมลงข้างล่างไปตัดใจไหมครับ ปรับ ให้ อันนี้นะครับ
เดิน
เนี่ย
เลยนะ
เอ้ยไม่ใช่
ทางละเอียดที่สุดก็คือ ไม่ใช่
อ๋อครับ มัน มันไอ้นี่เกินไปอะ
โอ้โห เรื่องมึงก็
ไม่ถึง นั่งตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องอ่ะ เอาดีป่ะวะ ผมมีวิธีแล้ว ผมมีวิธีแล้วนะครับ
ว่าเออ
นะครับเอาขึ้นไปบ้านนะอุ้ยเกือบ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 อ๋อเดี๋ยวผมผมอ๋อผมจำโอ้ย โอ้ย
อืม
เอาละครับ
ผมก็ขอตัวลาขอตา
ปิดประตูก่อนนะครับ นะครับปิดประตูก่อนนะครับ อุ้ยผมไม่กดอ๋อมันเป็นอยู่แล้วใช่ โอเค อ๋อทำไมมันเหลือสี่อันเองอะ อุ้ย โอ้ เฮ้ย ผมมีเล่นด้วยผมมีเล่นด้วยนะ อ่านะ อ่ามันเคย อ่าขอโทษนะครับคุณผู้ชม ผมก็ต้องไอ้นี่นะไปต่อนะ แล้วก็อุ๊ย ผมก็ต้องข้ามเอาเรือฝั่งนู้นต่อ ผมไม่อยากไปเลยแต่ก็ต้องไป เอ้ย ไปไหนเนี่ย
เริ่มไปซ้ำมึงด่าแม่แม่ แคสผิดแคสผิดค่ะเมื่อกี้กดพร้อมเมื่อกี้
นะครับ ไปเลย
เอ แคสบล็อกพัน เอ
ขอโทษด้วยนะครับเสียงพี่ผมหนามาเลย
เอ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ได้คลิป ของคุณทีตา Channel นะครับ
เออ สิ่ง หรือ
อะไรนะ ปลาก็เสือกเหรอ
เร่ง
เออเสียงเรื่อง
โหดีไหม
เอ้ยน้องทำไมน้องทำแบบนี้ทำไม
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe และกดแชร์คลิป อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดแชร์คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อืมปิดช่องรอปิดช่องเลยเออสวัสดี